ธรรมชาติเป็นของคู่ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลหาขอบเขตไม่ได้นี้ มีความว่างเปล่าแห่งจักรวาล คู่กับความไม่ว่างเปล่าของจักรวาล ความไม่ว่างเปล่าก็คือ ดวงดาวที่มีอยู่บนท้องฟ้า ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ต้นไม้ ภูเขา วัตถุข้าวของต่างๆ สรรพสัตว์ทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลาย ลมฟ้าอากาศ ดินน้ำ ลมไฟทั้งหมด ที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม นอกเหนือจากสองอย่างนี้ ไม่มีแล้วในจักรวาล ความว่างเปล่าแห่งจักรวาลนี้ก็คือธาตุรู้อันบริสุทธิ์ที่มีเพียงแต่รู้รู้คงที่อยู่เฉยๆ ไม่มีกิเลส ไม่ใช่กิเลส อยู่เหนือกฎของไตรลักษณ์ เป็นอสังขตลักษณะ คือลักษณะของพระนิพพาน คู่กับธาตุไม่รู้ หรือธาตุถูกรู้นั่นเอง ซึ่งได้แก่ดวงดาว ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ต้นไม้ภูเขา สรรพสัตว์ทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลาย แสงสี ดินน้ำลมไฟ ที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้เป็นสัจธรรมล้วนๆ ไม่มีกิเลส ไม่ใช่กิเลส แต่มันอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ มีความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นสังขตลักษณะ คือลักษณะปรุงแต่งแปรปรวนเป็นอนัตตา คือบังคับได้ยาก ห้ามได้ยาก ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เป็นไปตามธรรมชาติของมัน เมื่อท่านผู้ใดเข้าถึงสัจธรรมสองสิ่งนี้แล้ว ก็จะหมดงานทำในทางพระพุทธศาสนา ไม่ได้กลับมาวนเวียนเกิดตายในวัฏสงสารอีก จะเห็นสองสิ่งนี้ต่างอันต่างจริงเป็นสัจธรรมล้วนๆ ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลส ไม่มีเราไม่มีตัวเรา เป็นธรรมชาติที่มีอยู่ในจักรวาลนี้ล้วนๆเท่านั้น เมื่อสองสิ่งนี้มาค้ำกันหรือมาสัมผัสกัน ก็จะเกิดการรับรู้ตั้งขึ้น การตั้งขึ้นก็คือการเกิดขึ้นเป็นตัวเป็นตน เป็นสังขาร เกิดการสมมุติในสังขารที่ตั้งขึ้นนั้น ธาตุรู้ผัสสะกับธาตุถูกรู้ก็จะเกิดอาการแห่งการรับรู้ขึ้น ซึ่งเขาเรียกว่าเจตสิก เมื่อมีเจตสิกที่เกิดขึ้นมากมายกับธาตุถูกรู้ที่มีอยู่ในจักรวาล ก็จะเกิดอวิชชาคือความหลงในเจตสิกที่เกิดขึ้นนั้น ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรารู้ เป็นตัวผู้รู้ในสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา จึงกลายเป็นอัตตาตัวตนเป็นเราเป็นตัวเราขึ้นมา ซึ่งเรียกว่าจิต จิตคือตัวผู้รู้ซึ่งประกอบด้วยธาตุรู้ เจตสิกและอวิชชา ดังนั้นจิตจึงมีอยู่มากมายในจักรวาลนี้ซึ่งยึดว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นตัวเรา อยู่ จิตนี้ไม่มีเพศ เป็นเพียง อุปทานยึดมั่นถือมั่นในการรู้ หรือความว่างเปล่าที่ปั้นตัว เป็นตัวเป็นตนเป็นก้อนอุปทานขึ้นมาเท่านั้น ว่าเป็นเราเป็นตัวเรา ด้วยความหลงของอวิชชาที่มีอยู่ เมื่อมีจิต ย่อมมีนามรูปหรือขันธ์ห้า เป็นของคู่กัน อีกทอดหนึ่ง จิตประกอบด้วยธาตุรู้เจตสิกและอวิชชารวมกันเป็นตัวผู้รู้อย่างเดียว ไม่สามารถที่จะรับรู้นามรูปที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมได้ ส่วนนามรูปที่มีวิญญาณเข้าไปคลองสิง จิตก็เข้าไปปฏิสนธิรวมกับวิญญาณที่ไปคลองสิงนามรูปนั้นก็คือเข้าไปค้ำกับนามรูปหรือขันธ์ห้า ก็กลายเป็นชีวิต สรรพสัตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายขึ้นมา เพื่ออาศัยวิญญาณออกไปรับรู้สิ่งต่างๆในทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ จึงกลายเป็นสัตว์เป็นบุคคลมีเพศนั้นเพศนี้เกิดขึ้น เป็นชีวิตสัตว์ ชีวิตบุคคลเกิดขึ้น จิตอาศัยวิญญาณขันธ์ออกไปเสพกามกุศลและอกุศล ในขันธ์ทั้งห้า ยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทานเป็นภพ จนกว่าขันธ์ทั้งห้านี้ได้แตกสลายไปจิตก็จะออกจากขันธ์ห้านี้ แล้วล่องลอยวนเวียน ไปหาที่เกิดใหม่ในขันธ์ห้าใหม่ จึงวนเวียนอยู่เช่นนี้ไปทุกภพทุกชาติในวัฏสงสาร จิตอาศัยออกไปผัสสะกับวิญญาณขันธ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ จิตผัสสะสิ่งใดก็เกิดอาการเหล่านั้นเกิดขึ้น อาการที่เกิดขึ้นนั้นในสายปฏิจจสมุปบาทเรียกว่าเวทนา จิตหรือตัวเราอย่าหลงเวทนา หรืออย่าหลงอาการที่เกิดขึ้นนั้น เพราะจิตมีเจตสิกผสมอยู่เป็นเนื้อเดียวกันแยกออกจากกันไม่ได้ ถ้าจิตเป็นน้ำ เจตสิกก็จะเป็นคลื่น เมื่อน้ำกระทบสิ่งใดก็จะเกิดคลื่นขึ้นทันที ถ้าเราไม่หลงคลื่นที่เกิดขึ้น คลื่นนั้นก็จะยุบตัวลงไปเป็นน้ำเหมือนเดิม น้ำก็คือจิต จิตก็คือธาตุรู้ที่รู้ เฉยๆ หรือความว่างเปล่าอันบริสุทธิ์ ถ้าเรามีสติปัญญากำจัดอวิชชาที่มีอยู่ในจิต ไม่ให้หลงเจตสิกที่เกิดขึ้น ทุกครั้งที่มีการผัสสะทางอายตนะทั้งหก การยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวเราก็จะหายไป เหลือแต่รู้หรือธาตุรู้เฉยๆ หรือความว่างเปล่าเฉยๆ ซึ่งกลับไปสู่ความว่างเปล่าแห่งธรรมชาติของจักรวาล จะหาเราหรือตัวเรานั้นไม่มีอีกเลย การเกิดเจตสิกเช่น เมื่อจิตผัสสะทุกแก่ในทาง ตาของวิญญาณหก เกิดอาการกลัวหรือขยะแขยงขึ้นของเจตสิก จิตไม่หลงคิดปรุงแต่งในวัตถุนั้นแล้ว ความกลัวหรือความขยะแขยงก็จะยุบตัวลงไป ที่จิตเหมือนเดิม อวิชชาในช่วงนี้ก็จะดับไป ก็จะเหลือแต่รู้รู้อยู่เฉยๆ ถ้าจิตไม่มีอวิชชา จิตก็จะไม่มีตัว ไม่มีตน ไม่มีเรา ไม่มีตัวเราแล้ว เหลือแต่รู้รู้แห่งความว่างเปล่า นั่นแหละจะกลับไปสู่ ธาตุรู้แห่งความว่างเปล่าของจักรวาลเหมือนเดิม จงมีสติปัญญากำกับอวิชชาให้สิ้นไปเสีย คำว่าเราหรือตัวเราก็จะไม่มีอีกต่อไป เหลือแต่ความว่างเปล่าของธาตุรู้ในจักรวาล ก็หมดงานทำในทางพระพุทธศาสนาแล้ว เข้าสู่นิพพาน แล้ว ขออวยพร ยะถา วลิวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต เอาละทีนี้